ถ้าบริษัทไม่มีการขึ้นเงินเดือนแต่ละปีให้เลย เราควรทำอย่างไร คงทำงานมาที่นี่ หลายปี แล้วทุกๆปีเนี่ยบริษัทก็ไม่ขึ้นเงินเดือนให้เลย จะทำยังไงดี นั่นสิ จะทำยังไง คำถามนี้ ผมก็คงต้องถามกลับไปว่า ที่บริษัทไม่ขึ้นเงินเดือนให้เนี่ย ไม่ขึ้นเงินเดือนให้เราคนเดียวหรือเปล่า หรือไม่ขึ้นเงินเดือนให้แค่เราหรือใครบางคน หรือ ไม่ขึ้นเงินเดือนกันทั้งบริษัทเลย อันนี้น่าคิด เพราะว่าถ้าเกิดเป็นประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่บอกว่าบริษัทไม่ขึ้นเงินเดือนให้กับใครเลย มานานติดต่อกันหลายปีเนี่ย แสดงว่าสถานการณ์ของบริษัทเนี่ย อาจจะประสบปัญหาเรื่อง ผลกำไรตกต่ำขาดทุน ไม่เติบโต แข่งขันไม่ได้นี่มันก็ต้องมานั่งดูนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเหตุผลอย่างนั้นจริงๆ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ความสามารถของผู้บริหาร ความสามารถในการแข่งขันขององค์กรเนี่ยมันต่ำ มันก็เลย ไม่สามารถ ทำท่าจะไปไม่รอด มันก็เลยส่งผลมาสะท้อนให้เห็นเรื่องของการ ไม่ขึ้นเงินเดือน หรือแม้กระทั่งไม่มีโบนัสก็เป็นไปได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ครับกับหลายๆองค์กรในโลกใบนี้ แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันไม่ควรจะเกิดติดต่อกันนาน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ติดต่อกันนานแค่ไหน ถ้าติดต่อกันนานเนี่ยผมว่าน่าจะปิดหรือน่าจะลดคนหรือน่าจะ lay off เร็วๆแน่เร็วๆนี้แน่นอนนะ แต่ถ้าสมมุติว่า มันเกิดจากการที่ เราเป็นผู้โชคร้ายที่เงินเดือนไม่ขึ้น หลายปี ก็ต้องกลับมาดูว่ามันมาจากปัญหา performance ตัวเราหรือเปล่า เช่น ทำงานได้ไม่ถึงเป้านะครับ ถูกประเมินมาไม่ได้ตามเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันผิดที่เราก็ต้องแก้ที่เราเนาะ เพื่อจะได้ไปต่อได้ เพราะมันมีคนที่ได้มากได้มากได้น้อย แต่เราไม่ได้เลย อันนี้ก็ต้องมาดู แต่ถ้าสมมุติว่า เราถูกกลั่นแกล้งล่ะ ทำให้ ไม่ได้เงินเดือนขึ้น หรือไม่ได้โบนัสอย่างเงี้ย หรือถูกประเมินด้วยวิธีการประเมินที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งอาจจะมาจากการให้งานที่ รู้อยู่แล้วว่าเราทำไม่ได้แล้วให้เราทำอย่างเงี้ย มันก็เกิดขึ้นในหลายองค์กรเหมือนกันแบบนี้ แบบเนี้ย เราสามารถร้องเรียนได้ วิธีการทำเรื่องร้องเรียนถ้า เราเป็นผู้ถูกกระทำ จริงๆนะครับ ก็ร้องเรียนในองค์กรนี่แหละ ผ่านไปยังฝ่ายบุคคล ผ่านไปยังผู้บริหารระดับสูงก็ได้ หรือร้องเรียนว่าไม่เป็นธรรมกับศาลแรงงานในพื้นที่ก็ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะกรณีร้องเรียนศาลแรงงานเนี่ย เพราะว่า ศาลเนี่ย เขาดูรายละเอียดดูเอกสาร ดูข้อมูลและหลักฐาน ไอ้วาจาเนี่ยอาจจะใช้ไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะฟ้องร้องบริษัท ว่ามีการประเมินที่ไม่เป็นธรรมจาก ผู้บังคับบัญชาเนี่ยในระหว่างที่ทำงานกับบริษัทอยู่เนี่ยก็จะมีความ อึดอัดอีกยุ่งยากอีกนะอันนี้ก็ต้องดูว่าใจถึงหรือเปล่าคือ ตัวบทกฎหมายเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะช่วยเหลือคนทำงานก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่าเช่นเดียวกันในองค์กรทุกองค์กรผมว่ามันก็มี ธรรมเนียมปฏิบัตินะแล้วก็วิธีการก็ขึ้นอยู่กับเราอีกเหมือนกันนั่นแหละว่า เราพร้อมที่จะ ต่อสู้ตรงนี้หรือเปล่า นะ หรือเราก็มีทางเลือกนะถ้าเราคิดว่า ไม่อยากจะสู้รบปรบมือช่างมันเถอะเนี่ย ก็ต้องหางานใหม่ ก็เท่านั้นเอง สำหรับวิธีการ แบบเนี้ยมันก็ น้องก็ต้องตัดสินใจเอา ถ้ารักจะอยู่ที่เดิมแต่มันเป็นแบบนี้ อยู่ไม่ได้ก็ต้องต่อสู้ แต่ถ้ารักจะเปลี่ยนแปลง พอรับไม่ได้กับสิ่งที่ได้แบบนี้ ก็ต้องออกไปหาที่ใหม่นั่นเองนะครับ ต้องถามใจตัวเองดูแล้วแหละว่าจะเอาแบบไหน แล้วก็อีกอันนึงนะเรื่องเงินเนี่ย เงินเดือนไม่ขึ้นเนี่ยสักนานๆมันมีค่าเสียโอกาสจริงๆเพราะว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละปีมันเพิ่มขึ้นทุกปีแต่เงินเดือนเราเพิ่มขึ้น ไม่เพิ่มขึ้นเลยหรือเพิ่มขึ้นน้อยมากมันก็คือค่าเสียโอกาสงั้นเราก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าการอยู่ต่อมันอาจจะไม่มีข้อดีอะไรเลยก็ได้การหางานใหม่อาจจะน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็ได้สำหรับกรณีนี้เมื่อเทียบกับ การจะไปฟ้องร้องบริษัทหรือว่าการจะไปเดินเรื่อง ขอความเห็นใจอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ ถ้าอยากจะให้แนะนำเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะไหนๆก็มาถึงจุดนี้ละ คุยตรงๆกับเจ้านายดีกว่าถ้ากรณีที่เกิดขึ้นก็คือเราเป็นแค่ เพียงไม่กี่คนแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้นนะที่เงินเดือนไม่ขึ้นหลายปีติดกันคุยกับเขาตรงๆดีกว่าว่าเราควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างไร เผื่ออะไรมันก็จะดีขึ้นได้นะครับ